รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะที่บริเวณแห่งนี้นั่นก็คือวัดเทวสังฆารามตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จเยือนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งแรกค่ะและได้ปลูกต้นไม้ทรงปลูกไว้ที่บริเวณแห่งนี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ประสบกนิกรชาวจังหวัดกาญจนบุรีอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะเรื่องราวความประทับใจเหล่านี้จะยังคงตราตรึงชาวจังหวัดกาญจนบุรีอย่างไรกันบ้างนั้นติดตามได้ในรายการค่ะ
ผมชื่อประพฤติมลีผลนะครับหรือ คนรู้จักกันในนามของครูเล็กบ้านใต้นะครับ เป็นข้าราชการบำนาญที่ปลดเกษียณออกมาแล้วก็ มาทำงานเกี่ยวกับพื้นเพวิชา ประวัติศาสตร์พื้นถิ่นนะครับ ก็ จะทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ ตั้งแต่ปลดเกษียณมาก็ จะเราก็จะรวบรวมเหตุการณ์ต่างๆใน เมืองกาญจนบุรีทั้ง ในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเพื่อรวบรวม ไปลงใน Facebook ส่วนตัวหรือ Facebook ของที่เราตั้งกันขึ้นมาในนามของ ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองกาญอันนี้ ส่วนหนึ่งนะ มันก็จะได้เป็นการเผยแพร่สิ่งที่เรารวบรวมขึ้นมาเนี่ย ได้ให้ คนบุคคลทั่วไปได้ได้ได้รู้ได้ทราบซึ้งว่า จังหวัดกาญจนบุรีมีความเป็นมายังไงมีประวัติศาสตร์ สืบทอดมายังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้รวบรวมขึ้นมาครับครั้งนั้นนะเราทำหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเรียกว่าหนังสือนพมณีการ ครั้งนั้นเรารวบรวมการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ได้สิบครั้งนะครับ ก็ได้พิมพ์ออกมาเป็นรูปเล่มแล้วก็ ไม่มีการจำหน่ายเราก็แจกไปตามหน่วยงานต่างๆการเสด็จพระราชดำเนินของพระพันปีหลวงเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับก็จะเสด็จมาพร้อมกับรัชกาลที่เก้านะเราพูดกันแบบคำศัพท์ธรรมดาธรรมดานะเสด็จมาพร้อมกับรัชกาลที่เก้านี่แหละครับ ก็ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ที่พระองค์ท่านเสด็จมาเนี่ยก็คือ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกเนี่ย ท่านเสด็จพระราชดำเนินที่วัดนี้นะครับคือวัดเทวสังฆารามนะครับ เมื่อวันที่เราจะเห็นป้ายนะข้างหลังนะยี่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหก เป็นการเสด็จพระราชดำเนินของพระพันปีหลวงครั้งแรกกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อ มาทอด พระกฐินนะครับ แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยม ราษฎรที่ ไซโยกคือบริเวณน้ำตกไซโยกน้อย ท่านเสด็จมาจากราชวัง สถานีรถไฟจิตรลดา มาแล้วก็เลยไปที่น้ำตกไซโยก เสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนราษฎรที่น้ำตกไซโยก ขากลับท่านก็เสด็จกลับมาถึงที่สถานีดอนลักหรือปากแพรกในปัจจุบันดอนลักนะครับแล้วก็ เสด็จพระราชดำเนินมา ทอดกฐินที่วัดนี้นะครับ แล้ว ทรงเททองหล่อ พระที่เป็น อองค์สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีก็คือพระพปร และก็ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งก็คือ พระองค์ท่านเสด็จมา ทรงปลูกต้นโพซึ่งอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับ ในในวันนั้นปีนั้นนะครับ ซึ่งต้นโพตอนนั้นก็มีอายุยืนยาวมา ซึ่งคณะทำงานของพวกเราเนี่ย ก็จะมีการจัดกิจกรรม รดน้ำต้นโพตั้งแต่ รัชกาลที่เก้าท่านสิ้นพระชนม์เราก็จะทำกิจกรรมนี้มาตลอดจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นต้นโพต้นแรกเลยนะครับที่ที่พระองค์ท่านทรงมาปลูกที่ที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็ถือว่า อ่า มันเหมือนเป็นมิ่งขวัญ ของพวกเราที่ยังน้อยอ่ะถึงแม้พระองค์ท่านจะไม่ได้อยู่ให้เราเห็นแล้ว แต่เราก็ยังมีสิ่งที่เราระลึกถึงเหมือนกันก็คือต้นไม้ของพ่อต้นนี้ นะครับ เป็นต้นไม้ที่สำคัญและหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็ได้เสด็จไปปลูกอีกหลายๆที่แต่ละวัดที่มีต้นโพเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยได้จัดกิจกรรมรดน้ำต้นไม้ของพ่อ เพราะว่าพระองค์ท่านเสด็จมาไม่ได้ตรงกับวันที่ยี่สิบหก ของเขาก็จะมาอีกวันหนึ่งเนี่ย นั้นกิจกรรมตามที่พระองค์ท่านไปปลูกนะมักจะไม่ค่อยมี จะมีที่วัดเหนือนะเป็นประจำทุกปี ที่คณะทำงานของกลุ่มเมืองกาญเนี่ยเขาเขาจัดกิจกรรมอันนี้อยู่นะครับ พระราชกรณียกิจของอ่าของพระพันปีนะครับ ตอนแรกก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าจะมี การจัดกิจกรรม ได้ข่าวมาแว่วๆผมก็เริ่ม รวบรวมเลยนะครับว่า พระราชกรณียกิจของพระพันปีนะ มีกี่ครั้ง เมื่อเรารวบรวมได้แล้วเนี่ย ผลอันนี้นะครับ ก็จะได้ถูกนำไป บันทึกไว้ในหนังสือจดหมายเหตุของวัฒนธรรมจังหวัด เพื่อแจกจ่ายกับประชาชนให้ได้ทราบ ถึงพระราชกรณียกิจของพระพันปีอีกครั้งหนึ่งครับต้องบอกว่าความผูกพันนะมีมากนะครับเพราะว่าการเสด็จของท่านเนี่ยมาบ่อยมาก หลายครั้งมาก จนกระทั่ง รัชกาลที่เก้าท่านเสด็จพระพันปีก็เสด็จมาด้วยเนี่ยรวมทั้งรัชกาลที่สิบ นะครับตอนนั้นยังเป็นฟ้าชายอยู่ก็มักจะเสด็จตามมาทีนี้ความผูกพันระหว่างคนกับพระองค์ท่านเนี่ย มันก็มีมากบางคนได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดได้พาลูกหลานมา กราบฝ่าพระบาทตามสถานที่ที่พระองค์เสด็จ รวมทั้งพระองค์เสด็จ ไปหลายๆที่ที่ธุระกันดารพระองค์ท่านก็เสด็จไปอันนี้ก็คือ มันเป็นความผูกพันที่เห็นว่า แม้ว่าที่จะลำบากพระองค์ท่านก็เสด็จ ชาวบ้าน ตรงนั้นก็จะเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็เลยความผูกพันของพระองค์ท่านมีมากกับชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเท้าความไปนิดหนึ่งเนื่องจาก รัชกาลที่เก้านะท่าน มีพระ เขาเรียกพระอภิบาลก็คือสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านเคยบวชที่วัดนี้นะครับและก็เป็นคนวัดเหนือ แล้วก็ได้มีอาการสถาปนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นพระอภิบาลทีเนี้ยความผูกพันระหว่างพระอภิบาลกับ รัชกาลที่เก้านะก็ผูกพันกันมาตลอด นะครับ ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาเรื่อยจนกระทั่ง พระองค์ท่าน ได้ตั้งให้เป็นสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่สิบเก้าของกรุงรัตนโกสินทร์อันนี้ความผูกพันของ รัชกาลที่เก้ารวมทั้งพระพันปีเนี่ยกับ สมเด็จพระญาณสังวรของเราเนี่ย มันมันมีความผูกพันกันมาตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับ สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยก็ เป็นคนวัดเหนือนะครับ เป็นคนวัดเหนือบ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับจะมีบ้านอยู่ตรงถนนปากแพรกแรกๆก็บวชเณรที่ในโบสถ์หลังเล็กเนี่ยนะครับโบสถ์เก่าเนี่ย ท่านท่านบวชในหลังนี้ แล้วก็ไป เรียนต่อที่นครถมที่วัดไปจำวัดอยู่ที่วัดเสนหา แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่วัดบวร นะครับ อันนั้นก็เลยกลายเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า ทีนี้พอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดไปบวชที่วัดบวรเนื่องจากมีความใกล้ชิดอยู่กับ สมเด็จพระสังฆราชเก่าอยู่แล้ว ก็และทางสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบแปดท่านก็ แต่งตั้งให้เป็นพระอภิบาลหรือพระพี่เลี้ยงของในหลวงที่ขณะที่ในหลวงบวชอยู่ที่วัดบวรสิ่งของภาพก็ยังมีอยู่ในหอพระประวัติอันนี้นะครับ เพราะว่า พระราต้องเรียกว่าพระจริยาวัตรของสมเด็จพระสังฆราช เราจะเก็บไว้ใน หอหอที่หอพระประวัติตรงโน้นตรงริมน้ำนะครับ อันนั้นก็สิ่งที่ มันเป็นสมบัติของสมเด็จพระสังฆราชเองที่ทางวัดบวร ส่งมาให้ทางวัดเนี่ยได้เก็บไว้นะครับและทางวัดเราก็ได้จัด แสดงเป็นนิทรรศการให้ ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปบูชา และก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งวัดนี้ที่มันสำคัญก็คือ พระอัฐของ สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ที่ ก็คือมีที่วัดบวรนะครับ มีวัด วัดเราคือวัดเหนือ วัดญาณสังวร และก็ที่วัดบวร ไอ้ในพระบรมมหาราชวังจะมีอยู่สี่สี่ที่นะคือพระอัฐของสมเด็จพระสังฆราชพระอัฐิเนี่ยนะครับอยู่อาจจะมีแค่สี่ที่นะฉะนั้นเวลาคนที่มาเนี่ย หนึ่ง ต้องการมากราบพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชซึ่งขณะเมื่อก่อนนะเราบรรจุไว้ใน ในโบสถ์หลังเก่าทีนี้โบสถ์หลังเก่ามีการบูรณะซ่อมแซมใหม่ ซ่อมแซมภาพกิจกรรมฝาผนังภายในแล้วก็ตัวอาคาร พระอัฐิก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่หอมณฑปตรงนี้นะครับถ้าจะมาบูชาหรือมาสักการะก็เชิญได้ตรง ที่พระมณฑปตรงนี้ครับพระองค์เสด็จท่านมาปั๊บ จะจะมีค่าทางประตูหน้าเนี่ยครับรูปเก่าๆจะมีพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาตรงนี้ บริเวณตรงนี้เมื่อก่อน โบสถ์นี้ยังไม่มีก็จะมีตรงหน้าพิธีเนี่ยนะครับพิธี เททอง เททองพระพปร ก็จะมีเตา จนกระทั่งไปถึงด้านโน้นเลย พระองค์ท่านก็เสด็จเททองเททอง ก็จะมีภาพบางภาพที่ทางวัดหรือทาง พวกผมได้รวบรวมกันไว้ก็จะมีพระองค์ท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นพระ นั่งอัมรับสวด นะครับตอนที่พระองค์ท่านเททองก็จะมีมีภาพ มีของบุคคลหลายๆคนที่บันทึกภาพเก็บไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไปเรื่อย นะครับเป็นเตาหลอมสำหรับหล่อพระ ตอนพระปปรก็ไม่ได้ใหญ่นะครับองค์เล็กๆก็จะเตาจะเยอะ นะครับบริเวณนี้ทั้งหมด ตรงนี้ก็จะมีภาพบางภาพที่พระองค์เสด็จจากลาบตรงนี้มา มีนะครับทั้งสี่พระองค์เลยตอนนั้นนะครับ พระพปร ส่วนใหญ่นะครับเป็นพระบูชาขนาดมันจะมีอยู่สี่ขนาด ซึ่งก็มีขนาดห้านิ้ว เก้านิ้ว สิบสองนิ้วแล้วก็สี่สิบแปดนิ้ว ห้านิ้วกับเก้านิ้วเนี่ย ทางวัดทั้งแรกก็จะเปิดให้มีการจองราคา ไม่กี่บาท ปัจจุบันราคาก็ค่อนข้างสูง จนกระทั่งมีคนนิยมมาก พระรุ่นแรกที่หล่อเสร็จแล้วเนี่ยหมด ก็ทำเสริม โดยใช้แบบพิมพ์อันเดิมนะครับเสริมขึ้นมา ก็ยังพอมีจำหน่ายที่ส่วนสิบสองนิ้วเนี่ย ทำไว้หล่อไว้สององค์ ถวายให้กับ พระพันปีหนึ่งองค์ แล้วก็ในหลวงหนึ่งองค์ฉะนั้นสิบสองนิ้วจะมีแค่สององค์ ส่วนสี่สิบแปดนิ้วเนี่ยมีองค์เดียว นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้ ถ้าเราเข้าไปในโบสถ์ หน้าพระประธานองค์นี้ จะมีพระพอปลออยู่องค์หนึ่งหน้าตักสี่สิบแปดนิ้ว มันจะมีคล้ายๆกันนะหลายองค์แต่ข้างหน้าหน้าผ้าทิพย์เนี่ย จะมีคำว่าพอปลอองค์อื่นจะมีผ้าทิพย์นะครับ จะมีอยู่นี้อยู่องค์เดียว ก็จะมีสี่ขนาด ที่พระองค์ท่านทรงมาเททองไว้นะครับเป็นพระบูชาขนาดเล็กห้านิ้วเก้านิ้วสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วไม่มีในท้องตลาดไม่มีเพราะว่าอยู่ในวังและว่ากันง่ายๆถ้าสี่สิบแปดนิ้วอยู่ในโบสถ์ นะครับห้านิ้วกับเก้านิ้วเนี่ย เป็นพระขนาดเล็กก็ คนก็มาบูชาเอาไปกันเยอะแยะนะครับอ่ะอันนี้ครั้งแรกครั้งที่สองนะท่านเสด็จไปที่วัดพระแท่นวัดพระแท่นก็คือที่อำเภอธรรมกา นะครับ ท่านเสด็จไปเพื่อไปเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จากนี้หกปีก็ไปที่วัดพระแท่น ไปเวียนเทียนนะว่ากันง่ายๆนะวิสาขบูชา อันนั้นเป็นครั้งที่สองของพระพันปี นะครับ และหลังจากนั้นก็ ก็จะนาน ปลายปลายปีอีกนะครับ ท่านก็เสด็จมาอีกครั้งหนึ่งเมืองกาญนี่นะครับแต่ ครั้งนั้นท่านเสด็จมาจากพระราชวังไกลกังวล นะมาโดยเฮลิคอปเตอร์ มาลงที่ กองกำกับตชดเขตเจ็ด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือ กองกำกับตำรวจภูธร ตรงนี้นะครับเพราะเขตเจ็ดเนี่ยย้ายไปอยู่พนมทวน ตรงนี้พระองค์ท่านเสด็จมาเอาฮอมาลง ทรงมาเยี่ยม เยี่ยมตำรวจชายแดน พร้อมทั้งมา มอบปืนให้ ตำรวจชายแดนไว้นะมาพระราชทานปืนไว้ให้ซึ่งปืนเนี่ยปัจจุบันเนี้ย ทางกองกำกับตชดนะ เก็บไว้ที่พนมทวนนะครับ อันนี้ก็ก็เคยเข้าไป เข้าไปดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสด็จ ครั้งที่ครั้งที่สามแล้ว พอครั้งที่สี่เนี่ย ย้อนกลับไปที่พระแท่นอีก พระพันปีก็มากับรัชกาลที่เก้าเนี่ย ที่ วัดพระแท่นมาเพื่อทำพิธียกช่อฟ้า พระอุโบสถวัดวัดพระแท่นดงลัง ในคราวเดียวกันนะ ทางกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ด ก็ได้มอบเครื่องบินทำฝนเทียมให้พระองค์ท่าน แล้วก็ส่งมาเยี่ยมเยียนราษฎรแถวท่ามะกาด้วยนะครับพร้อมกันในวันนั้นนะพอมามอบก่อนมอบเครื่องบินก็ หล่อพระประธานที่ในโบสถ์ของวัดพระแท่นอีกด้วยนะครับ คือรัชกาลที่เก้ากับพระพันปีเนี่ยครับก็จะ ทำพิธีในวันนั้นด้วยเลยนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สี่ อ่าต่อไปครั้งที่ห้าเนี่ยครับครั้งที่ห้าเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากต้องบอกว่าเป็นครั้งเดียว ในประเทศไทยนะครับ ส่วนที่ว่าเป็นครั้งเดียวในประเทศไทยนี่เรื่องอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่ห้าเนี่ยเป็นการเสด็จมาถึงสามวัน วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วันที่สี่พระองค์ท่านเสด็จมาที่ประทับแรมที่เขื่อนแม่กลอง นะครับวันที่สี่พอมาประทับเรื่อง ส่วนวันที่ห้าเนี่ย มันเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านก็เลยเสด็จมาทำพิธี เฉลิมพระชนมพรรษา ที่ในพระอุโบสถ วัดเทวสังฆาราม นะครับอันนั้นเป็นต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งเดียวในรัชกาลที่เก้าที่ มีการเฉลิมพระชนมพรรษานอก กรุงเทพมหานครพอวันที่ห้า ก็มาทำพิธีเฉลิมพระพรรษาที่นี่ ตอนเช้าที่วัดเหนือพอตอนบ่ายพระองค์ท่านก็เสด็จไปที่วัดยวน นะครับที่วัดยวนก็มันเป็นของนิกาย อ่าก็ทำพิธีที่นั่นเหมือนกัน ทางวัดยวนก็ทำพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาให้ เสร็จแล้วพอตอนนั้นก่อนที่นั่นก็จะมีการเสวยพระกยาหารกลางวัน อ่าซึ่ง การไปเสวยพระกยาหารก็อยู่ที่เขาเรียกศาลาทรงพระเจริญ นะครับอยู่ริมน้ำทางลงที่จะไปหอเทียนฐานข้างล่างนะครับก็จะมีศาลาทรงพระเจริญ พระองค์ท่านก็ไปเสด็จพระเสวยกยาหารที่ที่ตรงนั้นนะครับ อันนั้นก็เป็นวันที่ห้า คือวันนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ ชาวเมืองกาญที่จดจำไว้ได้ก็คือหนึ่ง ตรงหน้า ศาลาทรงพระเจริญมีต้นมะขามอยู่ต้นหนึ่งสมเด็จพระพันปี ท่านก็ถามว่ามีฝักแก่ๆบ้างไหมอะไรบ้างไหม ก็เรียกให้นาง นางสนมมาว่ากันง่ายๆนะ นางสนองพระโอษฐ์เนี่ย ไป เอาเก็บมาสักฝักสองฝักแล้วก็มาชิม ชาวบ้านเห็นก็แล้วเออเว้ยสมเด็จพระพันปียังทรงชิมเลยพอพระองค์ท่านเสด็จไป มะขามต้นนั้นนะ ทางทางวัดโยนก็เลย ทำ กรอบล้อมไว้นะครับเป็นสแตนเลสชาวบ้านก็เรียกมะขามต้นนั้นเรียกว่า มะขามทรงเสวยซึ่งต้นนั้นก็ยังอยู่ แถวหน้าศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับอันนั้นเป็นเป็นวันที่ห้า ในครั้งเดียวกันนี้ครับคือวันที่หก พระองค์ท่านเสด็จมาสี่ห้าหก วันที่หกเนี่ย ท่านจะต้องเสด็จกลับแล้ว ท่านก็เสด็จไปทางบ่อพลอยก่อน ไปที่วัดรัชดาภิเษก เพราะทางกำนัน กำนันจุนทางชาวบ้านบ่อพลอยนะ มอบที่ดินให้นะครับ อันนั้นก็รู้สึกสมเด็จพระญาณก็จะ ไปด้วยนะครับเป็นเป็นผู้รับมอบอที่ดินของวัดรัชดาภิเษก พอหลังจากที่ รับมอบที่ดินเสร็จท่านก็ไปพระราชทานธงลูกเสือชาวบ้านนะครับ ต่อจากนั้นก็จะไปเยี่ยมเยียนราษฎรแถวบ่อพลอยนะครับ หลังจากที่ไปที่บ่อพลอยเสร็จแล้วก็ เสด็จพระราชดำเนินกลับเลยไม่ได้มาทางนี้ ก่อนที่จะเสด็จกลับท่านก็ทรงแวะที่ เจดีย์ยุทธหัตถี หลังจากที่พระองค์เสด็จตรงนั้นปั๊บทางจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรีก็สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นตรงนั้นเลย ตอนที่พระองค์ท่านเสด็จไปนะมีแค่เจดีย์เก่าตรงนั้นกันนั้น หลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จไปแล้วเนี่ย ทางจังหวัดกาญจนบุรีก็เลยสร้างพระอนุสาวรีย์ขึ้นทีหลัง นะครับอันนั้นเป็นผลที่พระองค์ท่านเสด็จไปที่ดอนเจดีย์นะครับ อันนั้นเป็นครั้งที่ห้า คือพระองค์พระองค์ทรงขับ รถไปเองอะว่ากันง่ายๆชาวบ้านยังไม่รู้เลยว่าใคร ชาวบ้านไปถึงก็ ก็ไปถามเขาพระองค์ท่านก็ถามคนโน้นทางไปยังไงยังไงชาวบ้านก็ไม่รู้ ก็บอกแนะนำโน้นโดยที่ไม่รู้ว่าพระองค์ท่านเสด็จมานะครับส่วนพวกรถติดตามนะตามมาภายหลัง พระองค์ท่านไปก่อน ก็ พระองค์ท่านก็เดินดูพร้อมทั้ง รถพระพันปีด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่ นักประวัติศาสตร์หลายๆท่าน ก็เริ่มมา ศึกษากรณี การยุทธหัตถีที่จังหวัดกาญจนบุรีเพิ่มเติม นอกเหนือไปจากสุพรรณบุรีครับคือหลังจากที่ทางที่จริงต้องเรียกว่าสมาคม ชาวกาญเป็นผู้ดำริการจัดสร้างขึ้นมานะครับพอสร้างเสร็จ ก็มีการเฉลิมฉลองทุกปีนะครับตรงกับวันกองทัพไทยซึ่งมันวันกองทัพไทยแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย จนกระทั่งมาถึง ปัจจุบันก็จะมีการ จัดการแสดงแสงสีเสียงเพื่อเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระนเรศวรที่เจดีย์ยุทธหัตถีนั้นเป็นประจำทุกปีนะครับครั้งต่อไปนะครั้งที่หกเนี่ยครับอันนี้ เราเราก็ไม่ค่อยทราบนะครับ ครั้งที่หกพระพันปีนะครับเสด็จไปที่ค่ายพลเก้า เพื่อ วางวางเขาเรียกวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์ ทหารผ่านศึกที่ค่ายพลเก้านะครับอันนั้นเป็นครั้งที่หกที่พันปีเสด็จเหมือนกัน ครั้งที่เจ็ดก็คือ อันนี้ เพิ่งจะได้เจอเมื่อสองวันนี้เองนะครับก็คือเหตุการณ์นี้ก็คือ พระองค์ท่านเสด็จไปที่ศรีสวัสดิ์ที่วัดที่ท่ากระดาน พลโทรวมศักดิ์มอบให้เด็กคนหนึ่ง พระพันปีนะทรงอุปถัมภ์เด็กคนนี้ เด็กคนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยัง ทำงานอยู่ในเมืองกาญเป็นอสอยู่ที่ศาลากลาง ชื่อบุญสูงคำแย้มนะครับอันนี้ครั้งที่เจ็ดพอครั้งที่แปดเนี่ยพระพันปีท่านเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปที่ ที่ผู้เย ชแดศรีสวัสดิ์เพื่อ ไปดูการทำ ทำฝ้ายทำเสื้อผ้าทำเสด็จพระราชดำเนินไปการส่วนพระองค์นะครับ ครั้งที่เก้า ท่านเสด็จมาที่เขื่อนศรีนครินทร์เป็นการเสด็จส่วนพระองค์เหมือนกันยังไม่มีหมายกำหนดการมาล่วงหน้าเสด็จมาประทับเป็นเรียบ ครั้งที่สิบ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่า ท่านเสด็จไปที่ช่องเขาขาดมาพร้อมกับรอสิบ มาตรวจมาเที่ยวมาชมที่ช่องเขาขาดนะครับ ส่วนครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ผมรวบรวมได้ก็คือ เสด็จที่ บ้านคริตี้ ชะแลอีกเหมือนกันนะครับที่ ทองผาภูมิ ท่านเสด็จมาเนี่ยก็มาทรงมาเยี่ยมเยียนมาติดตามผลการที่พระองค์ท่านเคยเสด็จมาและให้คำแนะนำไว้ชาวบ้านได้สานต่ออะไรบ้างหรือเปล่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ ที่เรารวบรวม ได้ แค่นี้นะครับว่าพระองค์ท่านเสด็จมาของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยค่อนข้างมาก ผมว่ามาก หลายๆจังหวัดซะด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นยังรอสิบพระองค์ท่านยังเป็นพระบรมสาธิราชอยู่นะครับช่วงนั้นก็จะมาก็พร้อมกับพระพันปีเนี่ยบ่อยมากนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ พวกเราเนี่ยรำลึกถึงอยู่เสมอว่า จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่โชคดีมากที่ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านเสด็จมา หลายครั้งหลายหนนับเป็นความปลื้มปิติของเราชาวจังหวัดกาญจนบุรีครับ
และทั้งหมดคือพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทยทั่วทุกพื้นที่ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ